Vlog 1วันเที่ยวกับคุณแม่สามีชาวญี่ปุ่น เริ่มต้นโดยการที่คุณแม่เนี่ยกางแผนที่ออกมาให้เราดูนะคะ ว่าวันนี้เราจะไปไหนกันบ้าง จากนั้นเนี่ยแกก็พาเราไปซื้อบัตรเติมเงินค่ะ เพื่อที่จะไปขึ้นรถบัส นี่เราก็ถ่ายภาพบรรยากาศระหว่างเดินทางไปนะคะ เกียวโตสวยมากสะอาดมากอากาศดีมาก พอรถบัสจอดนี้พวกเราก็ต้องเดินข้ามถนนมาค่ะ ก็ร้านนี้เป็นร้านให้เช่าชุดกิโมโนะนะคะ ชื่อร้านโอคาโมโตะฟูชิมิอินาริ สถานที่แรกที่เราจะไปกันนั่นก็คือวัดคิโยมิสุเดระค่ะ หรือที่คนไทยเรียกกันติดปากว่าวัดน้ำใสค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ วัยรุ่นญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะชอบเช่าชุดกิโมโนมาถ่ายรูป คนไทยไปก็ชอบเช่ามาถ่ายเหมือนกันเนาะ มันสวยอะทางขึ้นเนี่ยก็จะเป็นซุ้มสีแดงๆที่เราเห็นกันค่ะ จะเรียกว่านิโอมอนแล้วก็ไซมอนตามลำดับค่ะ แล้วก็จะมีศาลเจ้าประดิษฐานอยู่ภายในให้คนไปกราบไหว้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยคุณแม่ก็พาเราไปซื้อตั๋วค่ะ เพื่อที่จะเข้าไปดูอาคารฮอนโดข้างในค่ะ วิวด้านบนนี้สวยมากเลยค่ะทุกคน ถ้าลองได้มาเห็นกับตาตัวเองเนี่ยจะเห็นว่าแสงแดดอะมันทอดลงมาเป็นเส้นตรง อัศจรรย์เวอร์ ตรงนี้เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ป้ายเขียนไว้ว่าโนมิมาเซ็งแต่เราเห็นคนญี่ปุ่นบางคนกวักน้ำขึ้นมาแล้วก็เอามาจิบกินนะคะ ถ้าเข้ามาในฮอนโดแล้วก็ต้องมายกแท่งเหล็กอันนี้นะคะ แล้วก็รองเท้าเหล็กค่ะ แม่สามีแล้วก็คุณพี่ต่างชาติคนนี้ก็คือสนุกมากนางแข่งกันยกกันสองคน ตอนนี้ดิฉันก็ถ่ายวิวบริเวณรอบๆอาคารฮอนโดให้ทุกคนดูนะคะ แล้วก็เราจะเห็นน้ำตกโอโตวะนิดนึง เดี๋ยวดิฉันจะลงไปให้ทุกคนดูค่ะ แล้วก็ตรงนี้มุมตรงนี้เขาจะเรียกว่าบุตไตนะคะ เป็นเหมือนระเบียงไม้อะซ้อนๆกัน และคนที่แข็งแรงกว่าดิฉันและกระตือรือร้นกว่านั้นก็คือแม่สามีค่ะ นางก็พาเที่ยวเป็นไกด์เนาะไกด์ส่วนตัวก็พาดูบริเวณรอบๆ และเราก็เดินลงมาถึงตรงน้ำตกโอโตวะแล้วนะคะ ทุกคน โดยที่น้ำตกเนี่ยมันจะไหลลงมาเป็น3สายค่ะ โดยที่ทุกคนอาจจะต้องไปยืนต่อแถวเพื่อที่จะไปเอากระบวยเหล็กเนี่ยมาปะพรมบนหัวของเราอารมณ์แบบปะพรมน้ำมนต์สิริมงคล แต่จริงๆมันก็กินได้ โดยที่กระบวยเหล็กเนี่ยเขาจะผ่านการฆ่าเชื้อแล้ว แต่แม่สามีดิฉันบอกว่าอย่ากินเลย แต่แกบอกว่า ดึงแบบตรงๆสิอย่าดึงเอียงๆมันไม่ดีอะไรแบบเนี้ยเป็นความเชื่ออะไรก็ไม่รู้ ใช่ค่ะ แล้วดิฉันก็ให้คุณแม่เนี่ยสาธิตวิธีการทำให้เราดูนะคะ ชีก็ยื่นไปแล้วก็เอามาเทใส่มืออะไรแบบเนี้ย เพราะว่าฉันจะทำคอนเทนต์ก็บอกแกว่า แม่ไปทำก่อนเลยเดี๋ยวหนูจะถ่ายเอง ก็มาตบท้ายด้วยการมาเที่ยวแถวนิเนงสกะแล้วก็ซังเนงสกะนะคะ จริงๆมันก็อยู่ใกล้กันนั่นแหละค่ะ ก็เดินไปถนนสวยดีก็เป็นเนินลาดแบบนี้นะคะ ก็จะมีร้านแบบขายถ้วยโถชามอะไรแบบนี้ข้างๆ แล้วก็ขนมโบราณค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ ถ้ามาเที่ยวย่านเนินแถวนี้แล้วนะคะ ทุกคนต้องมาถ่ายรูปหอคอยยาสกะโนโทนะคะ หอคอยสูง 46 เมตรค่ะ เพราะมันเป็น signature ของย่านฮิกาชิยามะเลยค่ะ พอเที่ยวจนเหนื่อยเนี่ย พวกเราก็กลับแท็กซี่ค่ะ เพราะถ้ารอกลับรถบัสเหมือนเดิมเนี่ย คือต่อแถวนานมากไม่ไหว คุณแม่ดิฉันก็รับบทนางเมา เมาเวอร์แบบเนี้ยลูกสะใภ้มาจากเมืองไทยนะ คนขับก็いらっしゃいませ。